เมียเก่า
ร้องอีสานแล้วเฮ้ย
ก็คืออีสานเหมือนกันใช่ไหม
อีสาน
อีสานเหมือนกัน
อ้าวเอาแล้ว
หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้หากว่าอายยังมีชีวิตอยู่อยากให้อายได้ฮับได้ฮู้ น้องยังห่วงหา กินบ่ได้วันอายจากไป น้ำตาไหลยามคิดทอนา ได้แต่ถามกับสายลมว่า อายไปอยู่ไส หากว่าบุญของน้องยังมี หากชาตินี้ได้หวนเคียงไกล อยากกระซิบกับเสียงเพลงไป น้องยังคิดทอด เมียเก่าคนนี้นั้นทุกวันยังคิดทอดเจ้า ยังคือเก่าบ่ทันมีภาย เมียเก่าคนนี้นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้หากว่าอายยังหายใจ อยู่อยากให้อายได้ฮับได้หู น้องยังคือ เก่า เมียเก่าคนนี้นั้นทุกวันยังคิดทอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภาย เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้หากว่าอายยังหายใจ อยู่อยากให้อาย ได้ฮับได้ฮู้ น้องยังคือเก่า เมียเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดทอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย เมียเก่าคนนี้นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา
อ๊อฟครับให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
สวยมากเลยครับ
ฮะ
<laughs>
เฮ้ย
อันนี้เมียเก่าใช่ไหมครับ อันนี้ผัวเก่าได้
เออ
เพลงแก้ครับเพลงแก้ ก็น้องเสียงน่ารักมากครับ สดใสแล้วก็ ชอบชอบแก้วเสียงของน้องน่ารักดีครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ยิ้มเป็นไง
พูดไม่ออกเลยอ่ะ
ดูยิ้มดูยิ้ม
เบาได้เบา
เปียกเปียก
เจ้าที่แรงจริง
โอเคเชิญอาจารย์แม่ฮะ
แก้มมาดีลูกโอ้ร้องดีนะลูกร้องดีเลยการร้องแม่ไม่ติเลยผ่านหมดเลยลูก
เชิญพิธาครับ
แก้มร้องได้ดีมากๆการขึ้นเสียงสูงแล้วมีลูกคอลูกเอื้อนที่ที่ถ้าถ้าฝึกมาไม่ถึงจริงๆอ่ะมันจะต้องหลุด แต่แก้มน่ะฝึกได้จนกระทั่งมันมีความรู้สึกมันเนียน เนี่ยคือสิ่งที่เห็นถึงความสามารถของแก้มมากขึ้นนะคะ
ขอบคุณครับเชิญพี่เอครับ
มีบางคำอาจจะรีบบ้างแต่บางคำเวลาวันนี้ที่เห็นข้อดีเลยนะครับว่าบางคำมันก็สุดเลยนะสุดก็คือสุดเลยลูกวันนี้ร้องดีจริงๆชอบครับ